วันนี้เราจะพาไปย่านช้อปปิ้งเอาให้ช็อปสะบัดให้หนำใจเลย เช้านี้เริ่มต้นกันที่ย่านฮันนัมก่อนเลย แบรนด์เกาหลียอดฮิต รวมไว้ที่นี่หมดแล้วไม่ว่าจะแทมบูลิน นอนฟิกชั่น มาริเต้ จริงๆมีอีกเยอะมากนะ แต่ไม่ได้ถ่ายมา ถ้าถามถึงราคาที่หน้าร้านมันก็มีโปรนะ แต่ส่วนตัว ถ้ารอจังหวะลดราคาดีๆอะ pre-order แอบถูกกว่า หลังจากนั้นก็มาถ่ายรูป ข้างๆกันก็เป็นคาเฟ่พวกเราก็เข้าเลยร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่ค่อนข้างฮิต บรรยากาศมันน่ารักมาก ขนมมีให้เลือกเยอะแยะเลย สายคาเฟ่อะน่าจะถูกใจ หลังจากหาอะไรรองท้องกันเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็มาเดินเล่นกันย่านอังกุจะเป็น feel แบบกึ่งกึ่งๆเมืองโบราณนิดนึงบรรยากาศสวยนะ ใครชอบถ่ายรูปก็เขาก็จะมาใส่ชุดฮันบก แล้วก็เดินถ่ายรูปกันสองข้างทางก็จะมีร้านแบบขายของกระจุกกระจิกของฝากน่ารักน่ารักนั้นเราก็กลับมาย่านเดิมเมียงดงฮงแดเดินวนช้อปปิ้งกันอยู่อย่างนี้แหละ วันนี้ไม่มีอะไรเลยช้อปปิ้งอย่างเดียว อันนี้ warp มา Blue Elephant นิดนึง เพราะว่าอยากมาลองแว่นตามน้องหมาใครอยากซื้อของฝากของจุกจิกอะที่เนี่ยโอ้โหมีให้เลือกเยอะมาก Wiggle Wiggle นี่ก็น่ารัก ปิด job มื้อสุดท้ายของวันนี้ด้วยปิ้งย่างเกาหลี เป็นร้านที่เหมือน search ๆกันในเนว่าเราเจอก็มาเลย รีวิวเยอะอยู่นะ เป็นรีวิวแบบว่าคนเกาหลีเลยอะก็มาเดินย่อยที่ Olive Young แล้วก็เจอนี่แจฮยอน ก็ถ่ายเก็บไว้หน่อย คุณพรีเซนเตอร์